จากตอนที่แล้วคำสั่งหยุดยิงของรัฐบาลจอมพลป.ได้ยุติการปะทะด้วยอาวุธ แต่ได้เปิดฉากใหม่ของความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นขึ้นแทน บทบาทของไทยได้เปลี่ยนจากผู้ต่อต้านมาเป็นผู้ร่วมทางโดยสมบูรณ์
บ่ายวันที่ 8 ธันวาคม 2484 และเช้าวันต่อๆมา ภาพที่ชาวกรุงเทพไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็น ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา ขบวนรถบรรทุกและแถวทหารเดินเท้าของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น เคลื่อนพลผ่านถนนราชดำเนิน ใจกลางของพระนครอย่างเปิดเผย พวกเขาไม่ได้มาในฐานะผู้พิชิตที่บุกเช่ายึดเมือง แต่มาในฐานะมิตรที่ได้รับอนุญาตให้ผ่านทาง บรรยากาศในกรุงเทพเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความจอแจและมีชีวิตชีวา ถูกแทนที่ด้วยความเงียบสงัดที่น่าอึดอัด ผู้คนออกมามองดูทหารต่างชาติด้วยสายตาที่หลากหลาย บ้างก็หวาดกลัว บ้างก็อยากรู้อยากเห็น และบ้างก็เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองและอัปยศ บันทึกส่วนตัวของคนในยุคนั้นเล่าว่า เรามองดูพวกเขาเดินผ่านไปด้วยความรู้สึกเหมือนเจ้าของบ้านที่ต้องต้อนรับแขกที่ไม่ได้รับการเชิญ มันคือความจำยอมที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูก
รัฐบาลจอมพลป.พยายามควบคุมสถานการณ์อย่างเต็มที่ มีการออกประกาศผ่านทางวิทยุและหนังสือพิมพ์ ขอให้ประชาชนชาวไทย ปฏิบัติต่อทหารญี่ปุ่นในฐานะมิตร และหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งทุกรูปแบบ เพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง วันที่ 11 ธันวาคม เพียง 3 วันหลังการบุก รัฐบาลไทยได้ลงนามในกติกาสัญญาทางทหาร ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น เนื้อหาสำคัญคือการที่ไทยตกลงจะให้ความสะดวกทุกประการแก่กองทัพญี่ปุ่น ในการเคลื่อนทัพผ่านดินแดนไทย ไม่ว่าจะเป็นการใช้เส้นทางรถไฟ ท่าเรือ สนามบิน และระบบการสื่อสารทั้งหมด แลกกับการที่ญี่ปุ่น รับรองเอกราชและอธิปไตยของไทย แต่คำว่ารับรองในสัญญาฉบับนี้ เป็นเพียงตัวอักษรบนแผ่นกระดาษ ในทางปฏิบัติ กองบัญชาการใหญ่ของญี่ปุ่น ได้ตั้งฐานที่มั่นขึ้นในกรุงเทพ ทหารญี่ปุ่นปรากฏตัวอยู่ทุกหนทุกแห่ง ตั้งแต่สถานีรถไฟหัวลำโพง ไปจนถึงย่านธุรกิจอย่างเยาวราชและสี่พระยา อำนาจอธิปไตยของไทยถูกรุกล้ำอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ชีวิตประจำวันของคนไทยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โรงเรียนหลายแห่งถูกเปลี่ยนเป็นค่ายทหาร โรงภาพยนตร์บางแห่งถูกสงวนไว้สำหรับทหารญี่ปุ่นเท่านั้น สินค้าอุปโภคบริโภคเริ่มขาดแคลน เพราะต้องถูกแบ่งไปสนับสนุนกองทัพญี่ปุ่น เกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรง แต่ในอีกด้านหนึ่ง รัฐบาลจอมพลป.ก็พยายามจะแสดงให้โลกเห็นว่านี่ไม่ใช่การยึดครอง แต่เป็นพันธมิตร มีการจัดงานเลี้ยงต้อนรับนายทหารระดับสูงของญี่ปุ่น มีการประโคมข่าวความร่วมมืออันดีงามระหว่างสองชาติแห่งเอเชีย มันคือการแสดงละครฉากใหญ่ที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็รู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร จอมพลป.กำลังเดินบนเส้นด้ายที่บางเฉียบ เขากำลังพยายามเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยหวังว่าการร่วมมือกับญี่ปุ่น ซึ่งกำลังได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่องในสงคราม จะนำมาซึ่งผลประโยชน์แก่ไทยในอนาคต เช่น การได้ดินแดนที่เคยเสียไปในอดีตคืนมา วันที่ 21 ธันวาคม ไทยและญี่ปุ่นได้ลงนามในกติกาสัญญาพันธไมตรีอย่างเป็นทางการ ซึ่งยกระดับความสัมพันธ์จากแค่ผู้ให้ยืมทาง ไปสู่การเป็นพันธมิตรอย่างสมบูรณ์ และฟางเส้นสุดท้ายที่ตัดขาดไทยออกจากโลกเสรี ก็เกิดขึ้นในวันที่ 25 มกราคม 2485 เมื่อรัฐบาลไทยประกาศสงครามต่ออังกฤษและสหรัฐอเมริกา ประเทศไทยได้เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองอย่างเต็มตัว ในฐานะมายิกของฝ่ายอักษะ แต่ในขณะที่ธงอาทิตย์อุทัยกำลังโบกสะบัดเคียงคู่กับธงไตรรงค์อย่างเปิดเผยนั้น ในเงามืดของกรุงเทพ และในหัวใจของคนไทยที่ไม่ยอมจำนน กระแสธารแห่งการต่อต้านสายหนึ่งกำลังเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆและทรงพลัง
ใครคือผู้ที่เริ่มก่อการต่อต้าน และพวกเขาทำได้อย่างไรภายใต้สายตาของกองทัพญี่ปุ่น ติดตามได้ในตอนต่อไปของ 24 ชั่วโมงเปลี่ยนไทย กับตอนที่มีชื่อว่า ก่อร่างสร้างเงา สวัสดีครับ